มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
ที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นธรรม
ี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายสังวนเวียนจนคลั่งความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตศรัทธาตั้งอยู่ไว้
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ยังวันต่างสลายดับสิ้นไปไม่มั่น
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสัก
วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี
ทิ้งไปแห่งไกลลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุกรกิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้ว
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
พินที่ดิน
ณทุกขติงคัจฉติ
ให้มัน
ธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
เป็น
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนนี้ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เดือนเมษายนนะใกล้จะผ่านพ้นไปแล้วนะเข้าสู่ ห่วงสุดท้าย เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว นะใกล้จะสิ้นเดือนแต่อากาศก็ยังร้อนอยู่เนาะ ร้อนไหมท่านทั้งหลายบางคนก็บอกว่าโอ้ยร้อนมากร้อนมากหลวงตา ต้องเปิดพัดลมตั้ง2ตัว3ตัว บ้านหนึ่งมี 5-6 คนก็ใช้พัดลมเป็น10 ตัวเลยก็ได้ นะใช้พัดลมมากจังเลยค่าไฟก็แพง บางคนก็ไปถอยแอร์ออกมาติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้วเย็นสบายหลวงตา แต่สิ้นเดือนนี้ก็คงจะหน้ามืดเหมือนกันแหละ เนี่ยเพราะอากาศมันร้อนนะอากาศมันร้อนก็เลย ทำให้จิตใจไม่เป็นปกติ ร้อนไปด้วยนะ พยายามบอกว่าให้มีธรรมะให้มีธรรมะ มันก็มีอยู่นะมันก็มีอยู่หรอกธรรมะมันก็พอ มีสติควบคุมจิตควบคุมใจให้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันร้อนกายเนี่ยโอ้ยลำบากมาก บางคนเป็นลมแล้วเป็นลมแล้วเป็นลมอีก อากาศร้อนๆอย่างนี้แดดจ้าอย่างนี้นะ น้ำก็แห้งด้วยนะต้องอาบน้ำใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยล่ะทีนี้เราเคยอาบน้ำเยอะแยะ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องอดทนท่านทั้งหลายความอดทนนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญให้มีสติ มีสติเป็นเครื่องรักษาจิตรักษาใจของเรา ร้อนก็อดก็ทนนะ มันก็ไม่ได้ร้อนทั้งวันใช่ไหม ไม่ได้ร้อนทั้งวันนะหลวงตาว่านี่ตอนเช้าๆอย่างตอนเช้าๆตอนนี้นะอากาศเย็นสบายไปเดินรับลม ข้างนอกบ้าน ตามถนนหนทางนี่มันเย็นสบายอากาศเย็นสบายมาก หลวงตาก็เดินรับลมข้างนอกก่อนที่จะเข้ามากล่าวธรรมะให้ท่านสาธุชนทั้งหลายฟัง เปิดพัดลมมากๆนี่ มันก็มีทั้งผลดีผลเสียผลดีก็คือทำให้เราเย็นนอนหลับสบายนั่นแหละแต่ว่าเป็นหวัดเป็นไอนะไอบางท่านบางคนนี่ หลวงตามีเพื่อนสาธมิกท่านหนึ่งเนี่ยท่านไม่ชอบพัดลมเลยนะ ไม่ว่าจะอากาศจะร้อนจะอะไรก็อดทนเอาท่านก็สุขภาพดีนะรักษาสุขภาพ ได้ดีไม่อยู่กับพัดลม บางคนอยู่กับพัดลมเนี่ยเป็นไข้เป็นหวัดตลอด ลูกหลานคนเฒ่าคนแก่ของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ระมัดระวังถ้าเปิดพัดลมบางคนเปิดหัวด้วยเปิดเท้าด้วย คือเปิดใส่ทั้งหัวทั้งเท้าเนี่ยก็ทำให้ มันเย็นน่ะมันเย็นสบายน่ะเปิด เบอร์แรงๆด้วยนะเปิดเบอร์3เบอร์4น่ะสุดเลย ก็พัดตื่นขึ้นมาก็คอแห้งแล้วเนี่ย คอแห้งเป็นไข้เป็นหวัด พัดลมนี่ท่านทั้งหลาย ถ้าเราใช้มากมันก็เปลืองไฟมากดังกล่าวแต่ที่สำคัญก็คือพัดลมนี่มันพัดแต่ให้คนอื่น ทำให้คนอื่นเย็นสบายแต่ตัวมันนี่ร้อน ร้อนด้วยนะบางทีไฟช็อตเพราะว่ามันใช้ไฟ เป็นระยะเวลานาน และก็เกรอะกรังไปด้วยฝุ่นมันดูดฝุ่นเข้าไปด้วยนะเนี่ย ด้านหลังเนี่ยลองดูสิตามใบพัดหรือเปิดดูเนี่ยตามมิเตอร์อะไรเข้ามานี่ขี้ฝุ่นจะเต็มเลย นะนี่เรียกว่าพัดลมนี่มันพัดแต่ให้คนอื่น แต่ตัวมันนี่ร้อนมันไม่สามารถพัดให้คนอื่นได้ มันไม่สามารถพัดให้ตัวเองให้เย็นได้ มันพัดแต่ให้คนอื่น จะพัดให้ตัวเองเย็นนี่ก็ต้องเอาเครื่องอื่นมาเปิดพัด มันถึงจะเย็นได้นะแต่ว่า สำหรับตัวมันเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพัดตัวเองให้มันเย็นได้ นะ ครั้งหนึ่งหลวงตาไปแสดงธรรมมีญาติมีโยมเอาพัดลมมาถวาย นะเป็นกัณฑ์เทศน์หลวงตาก็ดีใจนะโอ้ดีใจจะได้พัดลมเอาไปเปิดเย็นสบาย หรือไม่เราก็ไปเราไม่เปิดเองแล้วก็เอาไปให้เณร เอาไปบริจาคให้ญาติให้โยมอย่างนี้ก็ได้นะ ก็มองอีกแง่หนึ่งว่าโยมเขากำลังสอนเรา สอนโยมกำลังให้ธรรมะแก่เราว่า หลวงตา สอนแต่ธรรมะผู้อื่น หลวงตาเอาธรรมะนี้ปฏิบัติบ้างหรือเปล่า สอนแต่ คนอื่นบอกคนอื่นให้มีเมตตาให้มีศีล ให้มีสมาธิให้มีปัญญา หลวงตาเอาธรรมะเหล่านี้ปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตัวเองบ้างหรือเปล่า เราก็มาส่องกระจกดูตัวเอง เอาธรรมะมาส่องกระจกเรามีศีลบ้างหรือไม่มีสมาธิบ้างหรือไม่มีปัญญาบ้างหรือไม่นะมีเมตตามีสติอยู่หรือเปล่า เราก็พอมีอยู่ พอมีบ้าง นะเราไม่ถึงกับเป็นผิดศีลผิดธรรมอย่างร้ายแรง นะก็อาจจะผิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะตามประสาที่ยังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดาอยู่ เราก็สอนตัวเองอยู่สอนใจตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ สวดมนต์ในปากก็ใจเราก็เป็นธรรมะใจเราก็สวดมนต์ไปด้วยอยู่ใจก็สงบอยู่นี่เรียกว่าเราพัดให้ตัวเองให้เย็นด้วยนะทำยังไง พัดลมมันถึงจะพัดให้ตัวเองเย็นนะ พัดให้ตัวเองเย็นได้ก็เหมือนกับเรานี่แหละเราสอนธรรมะเราบอกคนอื่นอยู่ตลอดเวลาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายสอนให้ลูกนะ ไม่ให้กินเหล้าเมายาไม่ให้เสพสิ่งเสพติด ไม่ให้สูบบุหรี่ ไม่ให้เกียจคร้านให้ขยันตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าให้มีความเพียรให้มีความอดทนนะลูกนะเนี่ย เราก็ต้องสอนตัวเราด้วยเอาธรรมะเหล่านั้นมาสอนตัวเราด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า บัณฑิตสอนคนอื่นอย่างไรตั้งอยู่ในธรรมอย่างนั้นจึงไม่เศร้าหมอง เรียกว่าปฏิบัติตนอย่างไรให้ดีอย่างไรก็ปฏิบัติตนให้ดีอย่างนั้นแล้ว จึงสอนคนอื่น จึงจะไม่เศร้าหมองแต่ถ้าเราสอนแต่คนอื่นบอกแต่คนอื่น ว่าเรารักชาติรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ทำบุญทำบุญทำบุญ แต่เราไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ไม่เป็นคนดีไม่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ยังไปเย้ยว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 อยู่นะไม่เป็นตัวอย่างที่ดี เวลามีหมอร้องหมอลำมีดนตรีมา คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนี่ขาหมอลำไปประจำหน้าเวทีเลยนะลืมนะลืมลูกลืมหลานว่าลืมว่าเราเป็นผู้นำ ว่าลืมว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องปฏิบัติตนเองให้เป็นผู้ใหญ่สมกับเป็นผู้ใหญ่จริงๆ เรากลับเป็นผู้นำเขาในทางที่ ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรอย่างนั้น บ้านเมืองเราสังคมเรา ก็จะไม่มีผู้นำที่ดี เมื่อไม่มีผู้นำที่ดีผู้ตามที่ดีก็ไม่มีแหละที่นี่นะเพราะฉะนั้นให้เราอย่าทำตัวเหมือนกับพัดลมที่มันพัดแต่คนอื่นให้เย็นแต่ว่าตัวมันยังร้อนอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนี่ ต้องเป็นตัวอย่างเป็นหลักให้ลูกให้หลานได้แบบอย่างที่ดีเพราะว่าถ้าลูกหลานได้เดินตามรอยทางที่บรรพบุรุษที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเชื่อแน่ว่าสังคมของเราจะน่าอยู่สังคมของเราจะได้เจริญรุ่งเรือง คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ผู้นำทั้งหลายก็ลองย้อนมาดูตัวเราเองส่องกระจกตัวเราว่าเราเป็นตัวอย่าง เราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับอนุชนรุ่นหลัง ยังหรือยังล่ะถ้ายังไม่เป็นก็ปฏิบัติยังมีโอกาสอยู่ถ้ายังดื่มเหล้าอยู่ก็เลิกซะยังสูบบุหรี่อยู่ก็เลิกสูบบุหรี่ยังไม่ให้ทานยังชวนแต่คนอื่นทำบุญทำกุศลก็เราก็ทำบ้าง เรายังชวนแต่คนอื่นให้รักชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วก็ปฏิบัติตนบำเพ็ญประโยชน์ให้ดีให้เป็นคนรักชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างนี้ก็จะได้ชื่อว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นพัดลมพิเศษที่พัดคนอื่นด้วยพัดตัวเองด้วย ให้มันเย็นนะมีนะหลวงตาเคยเห็นพัดลมที่มันพัดตัวเองด้วยพัดผู้อื่นด้วยคือมันมีสองระบบนะ ระบบดูดกับระบบพัดนะ ระบบที่พัดให้ตัวเองด้วยพัดให้ผู้อื่นด้วยนี่เคยเห็นสองระบบอย่างนี้นี่เรียกว่าถ้าเรามีสติมีปัญญาดีนี่เราก็จะเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีให้กับคนอื่นชีวิตของเราก็จะไม่เศร้าหมองเราอย่าเป็นพัดลมระบบเดียวคือสอนแต่คนอื่นพัดแต่ผู้อื่นให้เย็นเราต้องเป็นพัดลมสองระบบพัดผู้อื่นด้วยพัดตัวเองด้วยให้มันเย็นสังคมจึงจะน่าอยู่สังคมจึงจะมีแต่ความสุขเย็นสงบตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร